สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Freedom ตามติดชีวิตคน และผมนัน NCR เป็นผู้ดำเนินรายการครับ นี่เป็น EP แรกของผมนะครับ ส่วนวันนี้จะไปติดตามชีวิตของใครตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ มาหวัดดีก่อนหวัดดีเป็นไหมเนี่ยจับได้ไหม กัดมือมาเนี่ย มา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยครับ ครับแล้ววันนี้ผมอยู่ที่สนามบินเก่าเชียงรายนะครับ ส่วนใครจะเป็นคนแรกในคลิปผมต้องติดตามกันครับมา ตอนนี้ 7:55 นะครับ บรรยากาศที่เชียงรายครับผม นะครับ อากาศดีนะครับเชียงรายเดี๋ยวเราไปดูกันเลยใครจะเป็นคนแรกใน EP สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่เจ๊ต่ายนะครับ เจ๊ต่ายครับผม คนสวยของเรา
สวยไหมเนี่ย
สวยครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟ168 Slow Bar นะครับ เปิดกี่โมงแล้วครับเนี่ย
เปิด7 โมงค่ะแต่วันนี้มาช้านิดนึง
อ๋อเมาค้าง
เมาค้างเอ้ย
<laughs> โอเคครับ นี่ครับผมเมนู เจ๊ต่ายร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ เจ๊ต่าย
เพลงอะไรตอนนี้เพิ่งตื่นหรือยัง
ขอสักหนึ่งเพลงครับเรียกแขกเรียก
อบริตี้บริตี้บริตี้
นี่ครับ ร้านอยู่ตรงข้ามโรงแรมอมรอินครับผม ตรงสนามบินเก่าเชียงรายครับ สวัสดีครับรับอะไรดีครับ
รับอะไรครับเอาน้ำมาส่ง
อ้าวส่งน้ำเหรอ แฟนเจ๊ต่ายใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
พี่อะไรครับ
ดีมครับ
พี่ดีมนะครับสวัสดีครับ
ดีครับ
นี่ครับผม น่ารักมากครับ ครับปั่นครับผมปั่นครับใช้เวลาปั่นนานไหมพี่
เออต่อแก้วนี่ก็ประมาณ2 ถึง 3 นาที
2 ถึง 3 นาทีโอ้โหใช้เวลาเหมือนกันนะครับ ทำไมถึงใช้ชื่อร้านว่า168 Slow Bar ครับเจ๊
รวยรวยรวยแล้วก็รวยไง
รวยรวยรวยแล้วก็รวย อ๋อ ลองพูดเร็วๆได้ไหมครับ
เลยเลยเลย
นี่ครับด้านข้างก็จะเป็นร้านไก่ทอด10 บาทนะครับ นี่ครับผม
อร่อยมากอาชีพไม่ค่อยดูหนูคีบไม่ค่อยดู
นี่ครับผม
ข้าว5 บาทครับพี่น้อง
กะทิไม่รอด
อ๋อ
กะทิไม่รอดเนาะ
ข้าวเหนียว5 บาทครับพี่น้อง
ข้าว5 บาทเนาะ
ไก่10 บาทครับพี่น้องมีน้ำพริกด้วย
โอเคครับ
ซื้อขวดใหม่ให้หน่อยดิ
20 บาทอิ่มเลยครับ
กับน้ำผาดำอ่ะ
ครับผม
มันสองแถม
ขอบคุณครับ
หนึ่งแถม
เอางี้เดี๋ยวเก็บไว้ให้ผม2 ชิ้นเนาะ
เก็บเลยครับ เดี๋ยวมันจะไม่ได้
2 ชิ้นน้ำพริก1แล้วก็ข้าว10 บาทครับผม
10 บาทนะครับพี่จัด
ครับขอบคุณครับ
ฮะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับนี่คือปึ๊บ
กลิ่นมะพร้าวน้ำหอม
อ๋อ
แต่เนี่ยหอม
ฮะ ใส่นมเยอะๆนะครับแม่ค้า ก่อนที่จะมาเปิดร้านกาแฟนี่ทำอะไรมาก่อนครับ
ทำงานห้างค่ะทำงานประจำ
อ๋อ
ขายเพชรขายพลอยขายเครื่องประดับค่ะ
โอ้โหเปิดร้านนี้ขโมยเพชรมาขายใช่ไหมครับ รู้จักพี่ต่ายมาหลายปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ประมาณ
โอ้กี่ปีแล้ววะ
กี่ปีแล้ว
เป็น10 ปีแล้วมั้งเนี่ย
ฮะเกือบแล้วเนาะ
ถึงไหมถึงไหม
ตั้งแต่รู้จักกันก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
ก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย
ทำงานมาหลายอย่างเหมือนกัน
อย่างค่ะ
สู้ชีวิตเนาะ
สู้ชีวิตค่ะ
งานอะไรครับที่ พี่ต่ายคิดว่าหนักที่สุดในชีวิต
งานในครัวมั้งเคยไปทำในครัว
ที่ท้ายครัว
ตีท้ายครัวอุ้ยมันเหนื่อยนะงานในครัว
อ๋อ นะครับแอบหลบๆซ่อนๆใช่ไหมครับ
ใช่ มันต้องแอบกินไง
อ๋อข้างถังแก๊สบ้างข้างตู้เย็นบ้างอ๋องานในครัวเหนื่อยสุด
ไม่ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยงานในครัวก็เหนื่อย
ครับผม รู้จักกันตอนทำร้านเหล้าเนาะ
ใช่เป็นประสบการณ์ที่ดี
ก่อนเห็นขึ้นร้องเพลงด้วย
ก็ร้องเพลงได้
เหรอครับ ขอสักเพลงได้ไหมครับ
ได้สิแอนนา
เอาไปแล้วไปแล้วโอ้โหยกหน้าด้วย ยกหน้าด้วยอ้าวเรียบร้อยแล้วครับผม เจ๊ต่ายมีคติประจำใจไหมครับเวลาเราท้อเวลาเราเหนื่อยเนี่ย
มีสิเวลาเราไปวัดอะ
นะครับ
เวลาเราไปวัดใช่ปะเมื่อก่อนตอนเราเป็นเด็กอะหลวงพ่อจะสอนเราตลอดเลยอะเวลาเราไปเล่นที่วัดหรืออะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
หลวงพ่อแกจะสอนบ่อยๆแบบ จะไปมาเสียงดังนี่เนอะอย่า
ฮะ
หยอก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 
อันนี้คติประจำใจ โอ้ตกใจ อะไรวะ
อย่าเสียงดัง
อ๋ออย่าเสียงดัง
อย่าเสียงดัง
นะครับนะครับนะครับท่านผู้ชม สำหรับจะไปเสียงดังเนอะ
จะไปเสียงดังเนอะ
จะไปเสียงดังเนอะผมเคยเห็นคลิปเจ๊ต่ายคลิปหนึ่ง เห็นคนกดไลค์กดแชร์เยอะมากเลย
ค่ะ
คลิปอะไรครับ
โอ้ยเป็นคลิปสอนพูดเมืองมั้งพูดภาษาเหนือน่ะ
กินข้าวเช้าหรือยัง
กินข้าวงายหรือยังเจ้าทำคลิปในรูปแบบที่มันดูแบบขำๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหนุ่มๆเดินผ่านเนี่ยถ้าเราอยากจะจีบอะ เป็นภาษาเหนือครับ
ยอกกันบ่เจ้า ยอกกันบ่เจ้า
เงียบกันว่าเจ้านะครับ
ใช่
ถ้าเดินมาถึงนี้ลากเข้าป่าเลยใช่ไหม
ถ้ามันยากหน่อยก็ เต่าใด
อ๋อเท่าไหร่ครับ
โอ้ แล้วเราขายเท่าไหร่
อ๋อ ปกติ1,500ช็อตก็700-800ผมก็รับครับ
แพงอยู่นะ
แพง
แพงอยู่นะ
ปกติซื้อถูกอะไรใช่ไหม
300-400ก็ไป
จัดได้หมดครับผม
จำไว้เลยนะคะสาวๆอ่ะที่ดูคลิปนี้อยู่
ครับผม
ถ้าเกิดแบบมาเที่ยวภาคเหนือหรือมาเที่ยวเชียงรายอะไรเงี้ยถ้า อยากจีบผู้ชายอ่ะ
ครับ
ถามไปเลย
ถามว่า
เต้าใด
เต้าใด
เจ้า
เต้าใดนะครับ
เต้าใดเจ้าอีก
เต้าใดเจ้าต้องมีเจ้าเลยครับเจ้าเป็นภาษาไพเราะนะคำว่าเจ้าภาษาเหนือแปลว่าค่ะใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แล้ว คำนี้เอาค่ะหลำ
ค่ะหลำนี่อาจจะหมายถึงแบบ
อ๋อ
เอ๊ะมันสลับกันหรือเปล่า
อ้าว
หยิบผิด
อ๋อหยิบผิด
ฉันหลำเอามาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแบบนี้เลยอันนี้เรียกหยิบผิดนะอ๋อหำ
หำ หำ
เอาภาษาเหนือก็เรียกหำเหรอ
หำหำหำขลำก็หำ
อ๋อ ครับผมขลำนะครับ
18 บวกเนอะ
ครับหอมมะพร้าวไม่ใช่หอมมัน
ไม่ใช่หอมมัน
ครับผม สกรรมดีกัน
เราไม่ได้ใส่มันเราใส่มะพร้าว
ครับผม
นี่เราอ้วนหรือเปล่า
หุ่นดีครับ
หุ่นดีเนอะเป็นคนหุ่นดีมาก
ครับผม ปกติเปิดกี่โมงครับ
เปิด7 โมงค่ะ
เปิด7 โมงปิดแล้ว
ก็จะปิดประมาณบ่าย 3แหละ
ปิดบ่าย 3นี่คือเวลาแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะถ้าไม่มีอะไร ยืดเยื้อ
เปิด7 โมงนี่เวลาแน่นอนหรือเปล่า
แน่นอนดิ
สาวขี้ฮา ปัจจุบัน เจ๊ต่ายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
บอกได้เหรอ บอกได้เหรอ
ได้
30 ต้นๆแหละ
30 ต้นๆนะครับหน้ายังเด็กอยู่เลยครับ ผมก็20 ต้นๆ อะไรที่ พี่ต่ายคิดว่า มีความสุขที่สุดในชีวิต
เห็นพ่อกับแม่มีความสุขแค่นั้นก็มีความสุขแล้ว เออว่ะก็แค่นั้นแหละ เนาะคนอื่นเขาอาจจะอยากมีบ้านมีรถมีอะไรเงี้ย หรือเปล่าไม่รู้เราเห็นพ่อกับแม่มีความสุขก็มีความสุขแล้ว
เจ็บที่สุดในชีวิต
โดน56โดน50
นึกว่า64 เจ๊ต่ายสนใจแบบ49อะไรบ้างไหม
49ก็แก้ขัดได้นะ
จะมาดื่มกาแฟร้านเจ๊ต่าย ต้องมาทางไหนครับเอาแบบ ทางง่ายๆสุดครับ
ปักหมุดมาสนามบินเก่าเลย น่าจะง่ายสุดแล้วสนามบินเก่าใครๆก็รู้จักอ่ะ
สนามบินเก่าที่ไหนอะครับ
สนามบินเก่าเชียงรายค่ะ
สนามบินเก่าเชียงราย
เราตั้งอยู่ตรงข้ามโรงแรมอมรอินค่ะ
ตรงข้ามโรงแรมอมรอินนะครับ
ใช่
ครับ
ตัววัดอุณหภูมิ
วัดอุณหภูมิอ่ะอ๋อที่เสียบจักรแล้เนี่ยครับ
เออไม่ใช่
ใช้ได้ไหมครับอ๋อไม่ใช่ครับ <laughs> นี่ครับชาไทยชาเขียวโกโก้นมชมพู นมชมพูนี่ของพี่ดีมหรือพี่ต่ายครับ
ชมพูทั้งสองคนเนี่ย
ชมพูทั้งสองคน เอ๊ะผมดูทรงนี้น่าเป็นแบบน้ำตาลไม่ไหม
แม่
หยอกเล่นครับหยอกเล่นครับ
อ๋อฮะ
เป็นไงครับรสชาติ
หวานหอม
หวานหอม
ครับผม
ครับ
มันกลมกล่อม
อ๋อได้ส่วนลดไหมนะชมแบบนั้น <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ ขอหนึ่งบทเพลงครับ
บรีจี้หีบรีจี้บรีจี้
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
เปิดมุกไม่ได้เลยนะครับเล่นตลอดเลยครับเจ๊ต่าย เพลงอะไรเพราะมากครับเพราะอะไรถึงร้องแบบนี้เมลอนดีกว่าครับ
พอไหม
นี่ครับ น้ำเมลอนโซดา
เมลอน
เมลอนโซดา นี่ครับผม
อุ้ยหีอุ้ยหีอุ้ยหี
ใส่น้ำมะนาวด้วยเนาะ
ใส่ด้วยค่ะ
มะนาวปลูกเองป่ะครับ
ปลูกเองค่ะ
ปลูกเองเหรอครับ
ของเราเป็นออร์แกนิก
ออร์แกนิกนะครับ
ใช่
น้ำอะไรนะ
มันไม่จืดแล้วเหรอเมลอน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 
น้ำอะไรนะ เมลอน
เมลอนเมลอน
เมลอนนะครับ วันนี้ก็ รบกวนเวลาเจ๊ต่ายมาเยอะแล้ว ตั้งแต่เช้าเพิ่งได้พักครับขายดีมากครับวันนี้ผมก็ มีหมวก Freedom มาให้เจ๊ต่าย
วิขอบคุณมากค่ะ
กับพี่ดีม2 ใบครับผม
วิขอบคุณค่ะ
ใส่เลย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 
ใส่เลยเหรอ
เดี๋ยวจะจบคลิปไปด้วยบทเพลงเพราะๆของเจ๊ต่ายครับผม วันนี้เตรียมเพลงอะไรมาครับ
บริจี้
ถึงกับเครียดเลย
ถึงก็เครียดเลย
โอเคครับ1 2 3
นี่คือสิ่งสำคัญไอ้เหี้ยกูยังร้องไม่จบเดี๋ยว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง Freedom นะครับนี่เป็น EP แรกนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนครับแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะครับ ลาไปก่อนครับ
ให้กูร้องแค่นี้จริง
สวัสดีครับครับผมแค่นี้ครับครับแล้วเจอกันครับ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไป
แล้วเจอกันใหม่ครับ
ไปแยกย้ายไป
ไปไปไป
ไป
บ๊ายบายครับ
อย่าลืมแวะกันมานะ
ครับผม
ข้างหลัง
ลืมไมค์ครับ
อ้าว
ขอไมค์ด้วยครับขอไมค์ด้วย เครื่องมือทำมาหากิน
การมึงไม่ค่อยลงทุนนะ เอาไปเอาก็หมวกอันนี้เนาะเป็นหมวกแถมถุงยาง
ครับผม ครับผม
Freedom
ไม่ใช่